大家好 สวัสดีค่ะเด็กๆ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ มีชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่า อินฉือ อินฉือ แปลว่าอาหารการกินค่ะ ศัพท์ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับอาหารทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ อาหารชนิดแรกค่ะ เมี่ยนเปา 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 ขนมปัง ปีซ่าปิ่ง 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 พิซซ่าค่ะ 蛋 鸡蛋 鸡蛋 ไข่ไก่ เจี้ยง กัวเจี้ยง กัวเจี้ยง แยม ผลไม้นะคะ 热狗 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 แปลว่าฮอทดอกค่ะ ฮอทดอกในที่นี้หมายความว่าฮอทดอกที่เขาเอาไปใส่ไว้ในขนมปังนะคะ 牛奶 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 นมวัวค่ะ เฟย คาเฟย คาเฟย กาแฟ 沙拉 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 สลัดค่ะ 香肠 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 ไส้กรอกค่ะ 火腿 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 แฮม 牛排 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 สเต็กเนื้อค่ะ มาดูคำศัพท์เพิ่มเติมในบทเรียนกันนะคะ คำที่หนึ่ง 早饭 早饭 แปลว่าอาหารเช้าค่ะ คำที่สอง 午饭 午饭 อาหารกลางวัน คำที่สามค่ะ หวานฟ่าน หวานฟ่าน อาหารเย็น คำที่สี่ หวาน หวาน แปลว่าชามหรือถ้วยนะคะ คำที่ห้าค่ะ เปย เปย แปลว่าแก้ว คำที่หกค่ะ ผิง ผิง ขวด คำที่เจ็ด เพี้ยน เพี้ยน แผ่น คำว่าหวาน เปย ผิง เพี้ยนนะคะ เป็นคำลักษณะนามนะคะ จะวางไว้หลังจำนวนเสมอ แต่เราก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับคำนามนั้นด้วยนะคะ คำที่แปด ไขว้ ไขว้ แปลว่าชิ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนามเช่นเดียวกัน เหอ เหอ แปลว่ากับ หนิน หนิน คุณหรือท่านนะคะ ใช้กับคนที่อาวุโสกว่า ไห ไห แปลว่ายัง เหมย เหมย ไม่ อีเฮ่อ อีเฮ่อ แปลว่าสักครู่หรือสักพักค่ะ ต่อมานะคะ เราจะไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด กันค่ะ เขาให้นักเรียนนะคะ หาตัวอักษรจีนนะคะ ประกอบกันเป็นคำตามคำศัพท์ภาษามา คำคำแรกนะคะ เขาให้หาคำว่านม อ่ะ นมภาษาจีนพูดว่า หนิวหน่าย หนิวหน่าย นักเรียนก็หาตัวอักษรจีนนะคะ ประกอบกันเป็นคำและเขียนลงไปในช่องได้เลยค่ะ คำที่สองนะคะ เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา ขนมปัง คำที่สามค่ะ ชาลา ซาลา สลัด คำที่สี่ค่ะ จีตั้น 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 ไข่ไก่ และคำสุดท้ายค่ะ เซียงฉาง เซียงฉาง ไส้กรอกนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า เขาให้นักเรียนดูคำศัพท์ที่อยู่ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอาหมายเลขที่กำกับไว้ที่คำศัพท์นะคะ ลงไปเติมคำที่อยู่ด้านล่างนะคะ ว่าคำหมายเลขใดนะคะ ใช้กับลักษณะนามคำใด อ่ะ มาดูคำศัพท์คำแรกกันก่อน คำที่หนึ่งนะคะ เมี่ยนเปา เมี่ยนเปา แปลว่าขนมปัง คำที่สองค่ะ เซี่ยงฉาง เซี่ยงฉาง จำได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร ไส้กรอกค่ะ คำที่สามค่ะ หนิวหน่าย หนิวหน่าย แปลว่านมวัวนะคะ คำที่สี่ค่ะ ไม่มีในบทเรียน แต่ก็เป็นศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารเช่นเดียวกันค่ะ ช่วย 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 แปลว่าน้ำค่ะ คำที่ห้าค่ะ กัวจื้อ กัวจื้อนะคะ แปลว่าน้ำผลไม้ค่ะ และคำสุดท้ายคำที่หก จีตั้น จีตั้น อ่ะ คำนี้อยู่ในบทเรียนนะคะ จำได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร จีต้านนะคะ ไข่ไก่ค่ะ อ่ะ เราไปดูเลือกเติมลงในลักษณะนามกันเลยดีกว่า นามเขาให้มาอยู่สองกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกก็คือเก้อ เก้อ แปลว่าอันนะคะ อะไรที่แบบหยิบต้องได้ หยิบได้นะคะ ใช้กับการกินนั่นเองก็คือใช้เก้อได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ ใช้เปยหรือผิงนั่นเอง เปยแปลว่าแก้ว ผิงแปลว่าขวดนะคะ จะใช้เป็นแก้วหรือเป็นขวดก็ได้ อันนี้น่าสนใจมาก จะต้องเลือกใช้เกี่ยวกับเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ อ่ะ หมายเลขที่จะต้องเติมใช้เก้อก็มีอยู่ หนึ่ง สอง และหกนะคะ หนึ่งก็คือเมี่ยนเปา สอง เซียงฉาง ส่วนหกก็คืออะไรจำได้ไหมคะเด็กๆ คำที่หกก็คือจีต้านนั่นเองค่ะ ต่อมาคำที่ใช้ไปหรือผิง ลักษณะนามไปหรือผิงได้นะคะ ก็มีคำศัพท์คำที่สาม สี่ และห้าค่ะ คำที่สามก็คือนิ้วหน่าย นิ้วหน่าย นมวัวนะคะ คำที่สี่ก็คือสุย สุย แปลว่าน้ำ และคำที่ห้าค่ะ กัวจื้อ กัวจื้อนะคะ แปลว่าน้ำผลไม้ค่ะ อ่ะ วันนี้เราซื้อขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนคนใดที่ยังจำคำศัพท์ไม่ได้นะคะ ขอให้นักเรียนย้อนวิดีโอไปเพื่อทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้เราซื้อขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย